เริ่มวินเวียนศีรษะอาจจะ ผ่านแล้วโอเค สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ในเกม MiniworldCreata กันอีกแล้วนะคะ วันนี้บุ๋มมากับแมปแมปหนึ่งนะคะ ที่มีทั้งหมด ห้าสิบ ด่านนั่นเองนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทุกคนขั้นแรกก็ต้องเอาของไปนิดนึงเขามีของให้แล้วก็ต้องเก็บไปกันหน่อยนะคะอ่ะบุ๋มเก็บปืนเก็บอะไรไปให้เรียบร้อย กระสุนนี่ เอาเอาไปหมดเลยดีไหม <laughs> เอาไปให้หมดเลย โอ้ตรงนี้มีท็อตด้วยค่ะ เอาไปปักทางได้แน่เลย แล้วก็มีพวกอาหงอาหารให้นะคะ ซึ่งบุ๋มก็ไม่รู้ว่ามันกินแล้วได้อะไร แต่ก็เก็บไปก่อนนะคะทุกคนไปะโอเค ไปเริ่มกันเลย อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะเราสามารถปักท็อตปักอะไรได้ เฮ้ย เลเวลสองแล้วอ่ะ โอเค แต่เราเชื่อว่าข้างหน้ามันต้องแอบมีอะไรแน่เลยอ่ะทุกคน มันมาแบบนี้แล้ว เราก็ต้องอืมวิ่งไปค่ะทุกคนต่อไปด่านสาม เอ๊ะน่าจะจบได้ไม่ยาก jump block เหรอ อืมเราต้องเดิน อ่ะ โอเค ได้ไหม อ่ะ ไปต่อค่ะ ฟึบ กระโดด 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 ฟึบ ปักไฟ ฟึบ อืม โดนน้ำจะตายไหมเนี่ย <laughs> แล้วพยายามจะไม่โดนอะไรนะคะ เผื่อแบบว่ามันโดนทีเดียวมันตายเลยอะ่ะ มันต้องกลับไปใหม่ โอเคเลเวลหก โอ้โห my god นี่แหละ ด่านยาก ก็ดูแต่ อือหือ บุ๋มได้ยินเสียงหมา เต็มไปหมดเลย โอเค นี่ให้กดปุ่มทำไมเนี่ย โอ้ my god มา ใส่ปืนมาแล้ว มาแล้ว มาอืออืออือโอ้ my god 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 ยิงก่อนเลย มีอีก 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 มา มา เรามีปืนนะ ต่อไปเดี๋ยวปักท็อต อุ้ย บุ๋มลืมใส่ชุดนี่นะ <laughs> ก็ว่าอยู่ โอเค ว้าย มันเป็นบอสเหรอ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ ฮัลโหล อู้ยทุกคน โอ้โห บุ๋มตีมือไม่ได้อะ โอเค ใช้วิธีนี้เอา เผชิญต่อหน้าน่าจะไม่ไหว ลองปืนนี้สิ อ่า เรียบร้อย ผ่านได้ไม่ยาก ด่านเก้าค่ะ โอเค ตรงนี้ก็โดด โอ้ โดดง่ายๆ โดดสองบล็อก โดดง่ายๆ แล้วก็โดด กดไป อันนี้ประตู โอเค โอ้โห มืดมาก ปักไฟได้ไหมเนี่ย โอเค ไปโหประตูอีกอะประตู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  ต่อไป อันนี้ให้นอน save ได้ใช่ไหมคะ โอเค บุ๋มนอนเติมพลังแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เรียบร้อยเช้า เก็บดาวก่อนเลย ต่อไป โอ้โห มีของอีกแล้วนะคะ แต่กระสุนไม่มีมาเพิ่มเติมไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกันต่อ อ่ะ อันนี้เหมือนให้สุ่มเปิดประตู อ่ะ ปักท็อตไปด้วยเพราะว่าแมปมืดนะคะ ไปไงอ่ะ ตรงไหนคือทางออก โอเคฝั่งนี้ มาแล้วจ้า โอ้ ประตูอีกแล้วค่ะทุกคน ประตู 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 นี่ก็ประตู โอเค มันเต็มไปด้วยประตูนี่คะ อือ ชุบ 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 อือฮึ ตรงนี้เลเวลสิบสามให้ขึ้นไปข้างบน อืม โอเค โอเค บางทีมันไอเนี่ย โอเค <laughs> นึกว่าจะยากซะแล้ว อ่ะ มาเลเวลสิบสี่ค่ะ เอ๋ อ่ะ มีประตูให้เปิดแล้วหนึ่ง น่าจะเป็นตรงนี้แหละ อือฮึ ไปเลย อ่า สิบห้าค่ะ ตรงนี้เขาบอกข้างบน โอ้โห เราขึ้นไปเปิดยังไงอ่ะ น่าจะต้องใช้ธนู ซึ่งบุ๋มมีแค่ลูกดอกที่คิดว่าน่าจะได้เหมือนกัน ปุ๊บ อุ๊ย ได้ไหม ไม่ได้เหรอ มันใช้ลูกดอกไม่ได้เหรอ บุ๋มต้องกลับไปเอาธนูทุกคน <laughs> กลับมาแล้วจ้า ขอธนูหน่อย นี่ไง ธนู เอาไปหกสิบสี่ลูก ต้องไปอีกแล้วค่ะ <laughs> ยิงธนูไปปาก เปิดเรียบร้อย ต่อไปตอนนี้ก็ให้นอน save ได้อีกที่หนึ่งนะคะ มาเรียบร้อยละ very good ต่อไปนะคะ เป็นด่านยากเลย เพราะว่าอย่างนั้นตั้งแต่เลเวลยี่สิบสองขึ้นไปถึงห้าสิบ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยัง easy อยู่ถูกต้องปะ ดอเลเวลสิบเจ็ด เหมือน เราจะต้องหาอะไรมาปักถูกต้องปะ เขาให้บุ๋มหาปุ่มแน่ๆเลยอะ ปุ่มงั้นหรือ ปุ่มอยู่ไหนก่อน หาค่ะทุกคน มีปุ่มบอ ไม่มีเลย ฝั่งนี้แล้วแหละ อันนี้ไม่ใช่ นี่ใช่ปะ ฮัลโหล อ่ะ มีปุ่มให้หนึ่งปุ่ม แล้วบุ๋มไม่รู้ว่าต้องปักตรงไหนนะ เดี๋ยวลอง ตรงนี้จะได้ ปุ๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวเอาไฟกลับมาใช้เหมือนเดิม สวัสดีจ้า ทำไมห้องเยอะ โอ้ยได้แมงมุมแมงมุม ตายไปซะ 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 ฮัลโหล โอเค หายไปแล้วหนึ่งห้อง อืม ห้องนี้ คืออะไร อ่ะ เลเวลสิบแปด อ่ะ ถูกเฉย ได้ยังไงกันเนี่ย ความมั่วของบุ๋มนี่นะ ปักท็อตก่อนเลยค่ะ เลเวลสิบเก้า เราต้องหาปุ่มอีกแล้วทุกคน ปุ่มอยู่ไหนก่อนขั้นแรก ฮัลโหล อ่ะ ไม่ยากค่ะทุกคนถือว่า ง่ายอยู่นะ เออ ถือว่าง่ายอยู่ เดี๋ยวเราไปวางปุ่มเช่นเคย แล้วก็เดินเข้ามาเลย เลเวลสิบเก้าแล้วนะคะทุกคน แป๊บเดียวบอกเลย โอ้โห เดี๋ยวก่อน หาปุ่มอีกแล้วนะคะ <laughs> แล้วมันจะอยู่ตรงไหนนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไปค่ะ เปิดวนไป มันต้อง อู้นี่ไง มันต้องมีสักปุ่มว่าแล้วเชียแปะไป อู้มืดมาก ไอ้ที่ตกใจนี่ไม่ใช่นะ มันมืดนะคะ มา อันนี้มีแป้นเหยียบหนึ่ง มีให้เลือกเหรอ โอเค แล้วบุ๋มจะเลือกอะไรดีอ่ะ เลือกได้แค่อย่างเดียว สมมุติว่าเลือกฝั่งนี้ หมายเลขสอง นายจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง อ่า ถูกเฉย เยี่ยม ทำไมต้องมีให้เลือกด้วย แล้วมันวางได้ไม่กี่ปุ่มเองนะคะ อันนี้มันมีให้สองปุ่ม อือฮึพวกนี้มันดูน่ากลัวหมดเลย บุ๋มเอา อันนี้ โอเค โอ้ my god ทางตัน เฮ้ย แล้วยังไงอ่ะ เก็บปุ่มคืนได้บ่ ไม่ได้ทุกคน บ้าบอ <laughs> ตายแล้ว เรามีวิธีอื่นอีกไหมอ่ะ เราเลือกผิดทางทุกคน
Two thousand years later.
กลับมารอบที่สามนะคะทุกคน รอบนี้บุ๋มจะสุ่มไปที่หมายเลขสองนะ เฮ้ย ถ้าไม่ได้อีกก็คง เริ่มใหม่อีกอะค่ะทุกคน กี่รอบแล้ว ยี่ ถูกต้องด้วย โอ้โห โอ้ my god ทำจริง นี่ประตูจะเยอะไปไหนนะบุ๋มต้องเล่นกี่รอบ โอ้โห แต่บุ๋มมีประตูเถื่อนอันนึงค่ะทุกคน อ่ะ มาให้หกอันแบบนี้ เลือกได้ถูกต้องปะ บุ๋มจะลองเลือกหมายเลขสองดู อุ๊ย เปิดได้ทีละสองบานเลยนะ เฮ้ย ถือว่าโกงอยู่ ไม่รู้อะลองวิ่งเข้าไปดูก่อน อ่า แปดลบหกเหลือสอง สองบวกสี่ เป็นหกเค แสดงว่าอาจจะเป็นประตูที่หกนะคะ อือฮึ มาประตูที่หก ถ้าไม่ถูกไม่รู้จะว่ายังไง อ้าว ถูกเฉย โอเคค่ะ อืม หนึ่ง สอง สาม แป๊บหนึ่งนะ สี่ลบสามเหลือหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง โอเค มา ปุ่ม มีปุ่มเยอะยิ่งดีค่ะ หนึ่งนะ ถ้าไม่ถูกก็แสดงว่า บุ๋มตกคณิตแล้วแหละ อ่ะ ไม่ยี่สิบสี่แล้วค่ะทุกคน ต่อไป ขึ้นขึ้น อีกอันนึงมันก็ต้องขึ้นสิ ถูกต้องปะ ไม่รู้อะเรามีปุ่มแล้วก็แปะไปก่อนเนี่ยค่ะ อ่ะ โอเค มาถึงตรงนี้ x นี่ต้องสับให้มันกลายเป็นตัว x ถูกต้องปะ เออถูกเฉย ต่อไป เลเวลยี่สิบหกนะคะ อันสุดท้ายเหลือแปด เจ็ด หก ห้า
เจ็ดหกห้า เจ็ดหกห้าสาม สอง หนึ่ง
เจ็ด หก ห้า สาม สอง หนึ่ง ถูกไหม เออ ไปหาเลเวลยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไป Oh my god ถามจริงเหรอ เอาจริงปะเนี่ย ปุ่มเยอะขนาดนี้ แต่เรามีปุ่มในตัวอยู่แล้ว ทุกคนจะหาทำไม เฮ้ยโอเค แปะไปเรียบร้อย <laughs> ผ่านเฉย โอเค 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 ลาวาจ้า โอ้โห ลาวา จะเอามาเยอะไปไหน โอ้ยบุมบุม double jump เอง ทุกคน กินน้ำ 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 อะไรก็ได้ที่ทำให้สถานะหายไปที่หนึ่ง สอง สาม อุ้ยไกลมาก อ้าวเหมือนบุ๋มได้สถานะโดดสูงมาด้วย เยี่ยมไปเลย กินน้ำถูกก็ดีไปค่ะ อุ๊บปึ๊บปึ๊บ ชุบ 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 เปิดไป ต่อไปเลเวลยี่สิบเก้านะคะ เป็นเขาวงกตให้เราเดินดุ่มๆสุ่มไปนะคะทุกคน ซึ่งบุ๋มก็จะเดินไปแบบมั่วนี่แหละ <laughs> มันต้องมีสักทางที่ถูกบ้างเลยนะ โอ้โห โอเค ทางตันตัน อืม เขาวงกตนี่นะ ไม่ได้ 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 ไม่ใช่ ไม่ถูก อ่ะ เจอสีเขียว สีเขียวอุตส่าห์มีความหวังไม่ใช่แฮะ เริ่มวินเวียนศีรษะอาจจะ ผ่านแล้ว โอเค มาแบบงงๆ เฮ้ย เมื่อกี้กินไอ้นี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ได้กระโดดสูงด้วย เย็บ มันก็จะ easy ขึ้นไปอีกนะคะ มีให้กินก็กินไป วืบ ต้องโดดไปสูงแค่ไหนอะ โอเค น่าจะไกลอยู่ ฟึบ ฟึบ โดดไป อะโดดไป โดดไป โดดไป โอเค ขึ้นตรงนี้เลยได้ไหมเฮ้ย ขึ้นเลยได้นะ โอเค <laughs> คนมันโดดสูง อ่ะ ตรงนี้บุ๋มว่ามันต้อง ไปรอบๆฝั่งนี้อีกที ไปอีก แล้วก็ไป ไป ฟึบ ฟึบ อือฮึ โอเค ไป แล้วก็โดด อะโดด โดด เลเวลสามสิบเอ็ดนะคะ ว้าว เราต้องหาทางลงยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่เจ็บตัวค่ะทุกคน ชิบึบ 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 ต้องค่อยๆลงเท่านั้นนะ ถ้าลงเร็วนี่คือตายอย่างเดียวแล้วเนี่ย โอเค ค่อยๆปล่อยตัวเองลง อ่า อ่า เรียบร้อย โอเค เจอ น้องดังโง่ที่มีเลือดตั้งเท่าไหร่ สองร้อยนะคะ นั่นไม่ใช่ความยากหรอกค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีปืนกลยังไงล่ะ เรียบร้อย นี่คือให้สุ่มเหยียบถูกต้องไหม ใช้ธนูปักไปนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ บุ๋มมีปุ่มไม้อันหนึ่งทุกคน ทุกคนว่ายังไง อ้าวได้เฉย เออทำไมบุ๋มไม่ใช้ตั้งแต่ทีแรกงงตัวเองมาก ต่อไป ต่อไปต้องใช้ธนูใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ หนึ่ง อ้าวถูกแล้วนี่ เปิดแล้วนี่ ไปค่ะ วิ่ง โอเค นอน save กันสักหน่อย อือหือกว่าจะผ่านมาได้ โอเค อันนี้เราเก็บมาไว้เหมือนเดิมอืมลูกกระสุน มันมีบล็อกให้บุ๋มเก็บไปหน่อยดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะคะ โอเค หมายความว่ายังไง หมายความว่า บุ๋มต้องต่อบล็อกขึ้นไป โอเค คืบอีกนิดเดียว อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า แล้ว แล้ว เอิ่ม ทุกคน บุ๋ม บุ๋มบักมาเกิดนอกโลก โอ้โห
A few moments later.
ไปค่ะ โอเค ถึงสักทีนี้เลเวลที่สามสิบสี่นะคะ dropper โอเคต้องกินอะไรสักอย่าง นี่ อันนี้ตาสว่างมากค่ะทุกคน เราจะไม่ยอมลงไปแบบมืดมืดอุ้ยอุ้ย กดผจญภัยต่อ อ่า <laughs> รอบนี้ไม่ยอมตายแล้วค่ะทุกคน คราวหน้าก็จำว่าถ้าหากเราตายแล้วก็กดผจญภัยต่อก็จบแล้วใช่ไหม มีสองตัว โอ้โห ผจญภัยต่อ บอกแล้วว่ารอบนี้แบบ นี่มาก มา เฮ้ย มางี้เลยเหรอ โดนน้ำตายไหมอะไม่ตาย อุ้ยอุ้ยผมว่าต้องกินไอ้นี่สละโดดสูงฟืบเรามีของช่วยยังไงก็น่าจะไปได้ วืบอือหือเกือบไม่โดนวืบอือหือ โอเคทุกคนบุ๋มกินหมากฝรั่งแล้วตอนนี้บุ๋มก็ลอยได้ทุกคนคิดว่าจะทันไหมนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ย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 โอเคตัวนี้ตัวนี้โอเคหนึ่งสองสาม ไป มาอ่ะ ถึงแล้วค่ะ แต่ไม่ยอมลงเลยฮะแป๊บนึง <laughs> อันนี้ต้องรอให้สถานะมันหมดไปก่อนนะคะอ่ะมา ด่านนี้ด่านที่สามสิบเจ็ดนะคะทุกคน เขาวงกตประตูงั้นเหรอ มาบุ๋มจะพาทุกคนวิ่งทะลุมั่ว ตรงนี้ไปไม่ได้ เดินบนนี้กันไปเลยค่ะทุกคนอ่ะเจอสักที เฮ้ย ลงไป อือฮึต่อไปเลเวลที่สามสิบแปดว่างั้น คืออะไรให้เราวืบเข้าไปเหรอ วืบ ได้ยินเสียงนะ โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคโอ้โห ผจญภัยโต โอ้ my god โอ้โหมันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไป บุ๋มมีดาวเยอะอ่ะสู้มันให้หมดนี่นะคะ เฮ้ย อะไรอ่ะ กลับมาตรงนี้ได้ยังไง โอ้โห ทุกคน ก็เป็นว่าแมปนี้ค่อนข้างบั๊กเยอะนะคะ บุ๋มเล่นจบไม่ได้จริงๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ หลายรอบมากเลยอ่ะ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากเล่นแบบนี้ก็สามารถโหลดไปเล่นได้ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ